วันนี้วันจันทร์ครับมาดูหุ้นกันนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ดูกันเนาะเพราะว่าวันจันทร์ตลาดปิด วันนี้กลับมาดูกันเหมือนเดิมแล้ว
นะครับมาดูวันนี้ว่าสถานการณ์ตลาดหุ้นวันนี้เป็นยังไงเปิดมาวันจันทร์จะส่งท้ายเดือนแล้วนะจันทร์สุดท้ายของเดือนตุลาแล้ว
อ่าสามศูนย์สามศูนย์ <laughs>
<laughs> โอเคมางั้นเข้าดูกันก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
เบื้องต้นเรามาดูเซตกันก่อนวันนี้เซตนะครับเซตวันนี้ก็เรียบร้อยก็ปิดก็นะมีดีดขึ้นมาบวก เจ็ดจุดหกสอง จุด volume ซื้อขายมามากแค่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านเองนะหรือบวกมา ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ คือเช้าเช้าผมเห็นตลาดในเอเชียลบกันนะเซ็นนิเคอีหรือห่างเสียงเนี่ยก็ลบกันอยู่นะแต่จีนเนี่ยมีบวกเด้งขึ้นบ้านเราวันนี้เนี่ยเซ็ตจะเห็นว่าคือหลังจากที่ส่งสัญญาณมา สองสาม วันคือไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ สิบ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาเป็นลักษณะของ Three Evening Star วันศุกร์ทำเป็น hammer ฮารามิไว้แต่วันนี้ก็ดีดเขียวตามเทคนิคขึ้นเทคนิคขึ้นมานิดนึงคือมันเป็น divergence อยู่แล้วครับเลยดีดขึ้นมาแต่ถ้าดูแล้วนะเป็นการเด้งเพื่อลงต่ออยู่แล้วดูแล้วแนวต้านใกล้ๆก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จุดละคือแนวต้าน อี เอ็ม เอ สิบ เลยน่าจะผ่านยากอยู่นะครับส่วนแนวรับก็ low เข้ามาล่าสุดแล้วคือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับถ้ารับไม่อยู่ก็นะ ดำน้ำลึกต่อนะ
อ่ะ
ซึ่งโอกาสที่จะรับไม่อยู่ก็มีสูงอยู่นะเพราะว่าทรงเขา pattern ขาลงเต็มๆอยู่สำหรับเซ็ตตอนนี้ครับอ่ะมาดูหุ้นที่เล็งสนใจตัวไหนบ้างครับสงสัยกันมา
เอาตัวแรกก่อนเลยครับที่ส่งเข้ามาเดลต้าครับ
เดลต้าเดลต้านะพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็บวกก็เลยช่วยเซ็ตคือส่งผลต่อเซ็ตพอสมควรนะตัวเดลต้าเนี่ยแล้วก็ volume วันนี้ก็ใช้ได้นะขึ้นมานิดหน่อยบวกนะคือเดลต้าทำทรงคล้ายๆกับเซ็ตเมื่อสักครู่นะวันศุกร์ทำเป็น pattern ฮารามิเอาไว้คือเวลามี pattern แบบนี้ฮารามิแบบนี้แล้วบวกกับมี oversold มี divergence พร้อมเนี่ยทรงแบบนี้เป็นทรงที่พร้อมจะวันต่อมามีโอกาสเด้งได้พอทำทรงแล้วก็เด้งเด้งผ่าน อี เอ็ม เอ สิบ ไปนิดเดียวยังเป็นการเด้งเพื่อลงเพราะยังไม่สามารถ break high เดิมและไม่ใช่ไพอ่าไม่ใช่ไพ pattern การกลับตัวนะแบบนี้ยังยังไม่กลับตัวนะครับสำหรับเดลต้าแนวต้านใกล้ๆก่อนนะแนวต้านใกล้ๆก็โอกาสที่จะผ่านสูงสุดนะดูว่าจะไป test อี เอ็ม เอ ประมาณแปดสิบหกคือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าได้ไหมแต่ว่าแนวต้านแรกอยู่แต่สักแปดสิบสี่ แปดสิบห้าตรงนี้ low high ตรงนี้โอกาสผ่านยังยากมากนะครับสำหรับเดลต้าแต่ยังไงก็ตามนะพี่ใหญ่เดลต้าเขาก็มีอิทธิฤทธิ์อยู่นะ
อืมเขาไม่รู้จะส่งอิทธิฤทธิ์มาเมื่อไหร่อะไรยังไง
เออ เออเลย <laughs> ส่วนแนวรับเขา low เลยเนี่ยครับคล้ายๆเซ็ตแนวรับก็คือเจ็ดสิบสองบาทถ้าถ้ารับไม่อยู่ก็หาไปหากันลึกๆหน่อยนะแต่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นเพราะส่งยังไม่จบขาลงแต่มี divergence อยู่บ้างแล้วแต่ divergence divergence ในช่วงนี้นะครับหลายตัวเป็น divergence แบบนี้แต่เด้งเสร็จไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ ไม่ผ่านสายสิญจน์พวกนี้ อี เอ็ม เอ สิบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าก็ไม่ค่อยผ่านกันแล้วก็ลงต่อนี่คือ price pattern ของช่วงขาลงนะครับงั้นที่เราพูดกันแบบนี้พี่นิกว่าฮารามิคืออะไรวะแล้วมันมันเด้งและ อี เอ็ม เอ ชนมันมีความหมายยังไงแนวต้านหากันยังไง
คือ ฮานามิไม่ใช่ข้าวเกรียบครับอันนี้
เออไม่ใช่เขาเปลี่ยนนะ
<chuckles>
ฮารามินะไม่ใช่ฮานามิเหรอไอ้ที่พูดบอกมันยังไม่ใช่ price pattern การกลับตัวมันคืออะไร ถ้าอยากรู้ต้องทำไงครับ
อยากรู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็เป็นคอร์สเรียนหุ้น วันโอวัน ของเรานะครับ
ครับก็คือพื้นฐานการอ่านกราฟเทคนิคพวกนี้เลย แท่งแดงใหญ่ๆนี่บอกอะไร ไอ้นี่ doji ที่ทิ้งไว้เนี่ยเขาเรียก doji แบบนี้คืออะไรบอกอะไรทิ้งไส้ไปข้างล่างแบบนี้คล้ายๆตัวทีเห็นไหมแบบนี้ไม้คล้ายๆไม้กางเขนเนี่ยคืออะไรอย่างเงี้ยจะเรียนกันเป็นคอร์สออนไลน์นะครับก็เรียนกันคอร์สประมาณหนึ่งวันเต็มบันทึกการสอนสดเอาไว้เรื่องของกราฟแท่งเทียนบอกอะไร Dow Theory ใช้คำประเมินวิเคราะห์แนวโน้มยังไง มี price pattern นี้ฝึกมีเวิร์กช็อปให้ฝึก อี เอ็ม เอ ทั้งหลายบอกอะไรนะครับ indicator บางตัวที่สำคัญบอกอะไรหุ้น breakout คืออะไร buy on dip คืออะไร ทรงขาลงแบบนี้เล่นยังไงเนี่ยครับจะอยู่ในคอร์สนี้เลยครับ
ไม่มีพื้นฐานก็มาเรียนได้นะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สสำหรับจากศูนย์เลย
วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไว้นะครับปัญหาใหญ่ของการลงทุนอยู่ที่ความรู้ครับไม่ใช่อยู่ที่ทุน
<chuckles>
แล้วราคาเป็นไงพี่ตอนนี้
ราคานะครับ ตอนนี้ก็ยังลดช่วยกันอยู่นะครับ จาก สองหมื่นสี่พัน นะครับ เหลือ สี่พันห้าร้อย นะครับ อ่า จำนวนจำกัด
ราคาพิเศษเฉพาะช่วงที่มันกระเป๋าแบนๆอยู่ตอนนี้นะ
อ่า <laughs> กระเป๋าแบนหุ้นทิ้งดิ่ง <chuckles> ช่วยๆกันหน่อยแล้วกัน
เพื่อหาทางที่จะแก้พอร์ตแดงกันได้บ้างจากความรู้ที่มีเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เลยราคาก็พิเศษแบบช่วยเหลือกันอ่ะตัวต่อมาครับ
ไอ ที ซี ครับ
ไอ เค Corporation อ๋อโอเคนะ ไอ ที ซี ก็ ไอ ที ซี เนี่ยนะครับลงมาแล้วก็เป็น downtrend line มาชุดใหญ่ๆ จากนั้นวันศุกร์มีเป็น Harami Hammer แล้ววันนี้สร้าง big white ทะลุ อี เอ็ม เอ สิบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ขึ้นมาจ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ พร้อม volume ที่ peak ทีเดียว เป็นการมาจากลักษณะของ Divergence แล้วก็ Oversold ด้วย ลักษณะแบบนี้เป็น Price Pattern การกลับตัวชนิดหนึ่งแล้วเพราะมีการ Breakout ด้วย กลับเป็นลักษณะของ Three Inside Up ด้วยนะครับงั้นทรงนี้ถ้าเป็นแบบนี้แนวรับนะครับแนวรับจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสี่ บาทตรงนี้แนวรับนะครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านแนวต้านจะอยู่ประมาณโซน lower high แถวๆสัก สิบเก้าจุดแปด บาทก็เป็นแนวต้านตรง อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นใหญ่ทีเดียวเพราะถ้าส่วนใหญ่จะไปเจอพักเส้นนี้ถ้าไม่แรงจริงไม่ทะลุนะ
อืม
แต่ก็มีทั้ง Divergence แล้วก็ volume ที่แรงแบบนี้น่าจะมีอะไรดีไอเทลครับตัวที่มาครับ
ncl ครับ
ฟังชื่อเพี้ยนๆเหมือน เอ็น พี แอล นะ
<chuckles>
โอ้โหคือเพื่อนๆที่สนใจตัวนี้ก็แสดงว่าอยากให้ดูว่าเออมันมัน
เกิดอะไรขึ้น
มีอะไรน่าศึกษาตัวนี้เออนะครับลักษณะตัวนี้นะครับจะเห็นว่าเขา sideway แบบนี้ดิ้นรนอยู่นานโดยที่ดิ้นรนแล้วไม่ผ่านสายสิญจน์ใหญ่สักทีหนึ่งก็คือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้านะมานานปะทะเป็นสะดุ้งปะทะเป็นสะดุ้งมาหลายรอบแล้วนะพอหลังจากปะทะแล้วสะดุ้งอ่ะขยายให้ดูนิดจะเห็นว่าเขาเริ่มลงมาต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบ สองวัน และไปต่ำเล็กๆไปสองวันเพราะส่งสัญญาณต่ำแบบนี้สองวันเนี่ยวันที่สามมักจะตามด้วย big black ก็คือแดงใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพร้อม volume มาแรงเลยคือหุ้นเตรียมจะลงแรงหลังจากที่ไม่ผ่านแนวต้านสำคัญนี่คือทรงที่ต้องศึกษาเลยครับทรงแบบนี้ครับคือใครถืออยู่นะสมมติเล่นอยู่ประโซนเนี้ยเล่นโซนพอมาเจอแบบนี้เตรียมตัวได้เลยนะเพราะวันต่อมาถ้ายิ่งเปิดกระโดดได้เลยยิ่งรีบเห็นได้เลยครับ
วันนี้กระโดดลงมาอีกนะ
เออกระโดดลงแล้วทิ้งดิ่งแรงแล้วทิ้งแบบเป็นเป็นแท่งเลยนะ
หาแท่ง
เที่ยววันนี้
หาแท่งแทบไม่เจอ
แบบ <laughs> แนวรับหาเจอไหมไปดูดิขอ week ดูสิพอมีพอมีแนวรับได้นะแนวรับก็
ยังพอมีอยู่ เดี๋ยวอาจารย์ตอนนี้
โซนแนวรับ
ตอนนี้มันอยู่ที่บาทหนึ่งอาจารย์
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
บาทหนึ่งครับ
โอ้อยู่นี่นี่ใช่ไหมไม่ใช่แค่เมื่อกี้โอ้หล่นมานี้ด้วย
เออ
Big Black นี่มาตั้งแต่วันศุกร์แล้วใช่ไหม
ใช่
วันนี้เปิดกระโดดลงด้วยใช่ไหม
ใช่
ขอดูวันนี้ปิดลบเท่าไหร่เนี่ย
บอกแล้วหาแทบไม่เจอ แท่งวันนี้
เออฟลอร์เต็มเต็มนี่เนาะตรงนี้งั้นเอาใหม่มันอยู่ตรงนี้ <laughs> เพราะ
<chuckles>
volume ที่แรงด้วยเปิดแล้วก็ปิดฟลอร์ไปเรียบร้อยมันต้องบอกว่าขอดู time frame week เนี่ยนะครับนี่ไม่ใช่นี่ week โทษโทษต้องดู day ทีหนึ่งนะใช่เปิดลงมาแบบนี้นะครับงั้นขอไล่หาจาก time frame day ว่าแนวรับเขาต่อไปก็อยู่โซนประมาณตรงนี้ครับซึ่งเป็น gap อยู่ตรงนี้นะ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับแนวรับต่อไปถ้าไม่เปิดกระโดดข้ามลงไปเลยนะ <laughs> มีโอกาสสูงที่จะเปิดเปิดกดข้ามเลยครับทรงแบบนี้นะครับ
อืม
ncl มีโอกาสสูงจะเปิดกระโดดข้ามเลยหมายถึงว่าไม่ได้ข้ามขึ้นนะข้ามลงข้ามแนวรับไปเลย <laughs> ชุดนี้เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ควรเข้าไหมไม่ควรเข้านะครับรอเกิดอย่าไปยุ่งกันเลยตอนนี้มาแบบคล้ายๆฟลอร์สองวันติดนะถ้าดูไม่ผิดนะขอดู history เรานิดหนึ่ง history ก็ฟลอร์เมื่อวันศุกร์และฟลอร์วันนี้ฟลอร์สองวันติดแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้จังหวะเข้านะแม้ว่าจะ oversold มากแล้วก็ตามคือถ้าจะเข้าในระหว่างวันนะครับถ้าเขาฟลอร์นะฟลอร์ต้องเข้าเช้ามันเป็นเรื่องอย่าง <laughs>
<chuckles>
ฟลอร์ฟลอร์อย่าไปเข้าบ่ายเข้าเย็นนะพี่ <laughs> มันไม่มีอะไรนิ่นแล้วนะถ้าเข้าเช้ามันพอนิ่งได้นะแล้วกลางกลางวันเขายังไม่ไปไหนก็เทขายตรงฟลอร์แหละครับขาดทุนเฉพาะเรื่องค่า
ใช่
fee อะไรไปก่อนได้เอ่อผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งซื้อหุ้นฟลอร์ตอนเย็นๆแล้วฟลอร์ตอนเย็นนี่หวังอะไรล่ะพี่พรุ่งนี้นี่ถ้ามันไม่เด้งมันนี่แบบนี้เลยนี่ฟลอร์ฟลอร์วันศุกร์ใช่ไหมหรือวันศุกร์ตรงนี้วันนี้มันเปิดกันลงแบบนี้จะจะเหลืออะไรล่ะใช่ไหมกระโดดลงอย่างนี้
อือฮึ ครับ
เพราะฟลอร์ตอนเย็นอย่าเล่นนะฟลอร์เช้าก็ได้ครับเพราะฟลอร์เช้ามันไม่ลงกว่านั้นแหละ
ใช่
AAI นะครับ AAI
อะฮะ
ลงมาลึกทีเดียวจำได้ว่าเข้าตลาดนั้นไม่นานนะ
เพิ่งเข้ามาเมื่อปีที่แล้ว
เออใช่ไหมเออเนี่ยมาปีที่แล้ว
อา ปลายปีที่แล้ว
อีเลยเข้ามาแล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยพาเพื่อนไปอยู่บนดอยโซนประมาณแต่เก้าจุดสี่บาทนะครับหลังจากนั้นก็เป็นขาลงเรื่อยมาแล้วก็จากขาลงตรงนี้เนี่ยเริ่มทำ oversold ใน time frame week เกือบจะกลับตัวใน time frame week นะ
อือฮึ
จะมาดู time frame day กันนะครับว่าใช้อะไรบ้าง time frame day เนี่ย time frame day ลงมาแล้วก็ดิ้นรนจะกลับตัวผ่าน อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปได้ช่วงหนึ่งในประมาณแต่แล้วเดือน August เดือนสิงหา หลังจากนั้นก็ไม่สามารถผ่าน อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ยืนไม่อยู่ก็ทิ้งตัวลงมา รอบนี้มาทำเป็นเอ่อ double bottom ลงแต่แถว สามจุดสองสี่ นะครับแล้วก็ price pattern ก็ยังไม่ถึงกับส่งสัญญาณ divergence อะไรนะครับวันรอบนี้ทำ price pattern เป็นเขาเรียกว่า Three Doji Inside Up ขึ้นมา test อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วเป็นสัญญาณการกลับตัวแล้วด้วยนะครับแต่ยังไม่เป็นเทรนเพิ่งกลับตัวแล้วยังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ ใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นได้แต่ต้อง cut ให้เร็วนะเพราะมีโอกาสโดน cut loss สูงด้วยโซนประมาณแต่แถว low ก็อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรง สามจุดสองสอง ตรงนี้ครับ low ซึ่งต้อง stop ตรงนั้นให้อยู่แล้วก็ถ้าดูดูก็ผมมองว่ารอย่อกันดีกว่านะอย่าเพิ่งไล่เลยตอนนี้แล้ว volume เริ่ม peak ขึ้นมาน่าสนใจแต่มีอะไรดีๆขึ้นมาได้เหมือนกันสำหรับตัวนี้ครับแต่ว่าแน่นอนเขายังไม่ได้อยู่ในเทรนที่จะ เรียกว่าเป็นเทรนได้เลย ตอนนี้อย่างเพิ่งกลับตัวยังไม่เป็นเทรนถือให้ชัวร์ๆหุ้นนะพอเริ่มเล่นได้อุ่นใจสำหรับสายเทรดสายเทคนิคนะควรจะเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ให้ได้ก่อน ถ้ายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จังหวะนั้นถึงจะเข้าได้ต่ำกว่านี้เล่นได้ไหมบางคนคือรอตรงนั้นเหลือๆกำไรน้อยอยากได้แบบ low low อยากได้แบบเท่ๆลึกๆหน่อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยากได้ตรงนั้นต้องเสี่ยงกับการ cut loss สูงมาก ส่วนแนวต้านแนวต้านที่รออยู่นะครับแนวต้านที่รออยู่ก็จะเป็นตรงนี้ lower high ในอดีตนะครับประมาณ สามจุดเก้า ตรงนี้ สามจุดเก้าสี่ ตรงนี้ครับใกล้ๆตรงนี้เลยเป็นแถวๆ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เดิมด้วยไปใกล้ตรงนั้นนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็พอมาจากข้างล่างแล้วแล้วยังไม่แรงพอมันจะผ่าน อี เอ็ม เอ ยากมากเลยตอนนี้สายสินพวกนี้ยังแรงอยู่ไม่วิชาแก่กล้าจริงไม่นานมันรอย่อก่อนตัวต่อมาครับ
ที เอฟ จี ครับ
ที เอฟ จี
ครับ
ชื่อเสียงก็เรื่องไก่จริงๆไม่ได้ขายแต่ไก่นะตัวนี้ใช่ไหมมา ที เอฟ จี ก็คือหุ้นทรงนี้มีเยอะไหมพี่นี่สังเกตนะ
เยอะมาก
เนี่ยลงลงมาแล้วก็ทำท่ามันจะเด้งกลับตัวนะแล้วมา test อี เอ็ม เอ สิบ สังเกตว่าเวลาขาลงเห็นไหม อี เอ็ม เอ สิบ นี่ไม่ผ่านนะวนมาตลอดนะดำดำอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สิบ เนี่ยรอบนี้ก็ทำท่าจะโผล่นิดนึงมีลักษณะของทำ hammer เมื่อวันศุกร์นะครับ hammer เขียวๆแล้ววันนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ พร้อมวนลูกไม่หน่อยก็น่าสนใจแต่ต้องบอกว่ายังไม่เป็นเทรนนะนั้นถ้าจะเสี่ยงเข้าได้ก็ stop loss ประมาณ สามจุดศูนย์แปด ตรงนี้แหละครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านใกล้ๆเลยที่เคยทำ double top ไว้ในอดีตแล้วก็ร่วงลงมาประมาณแต่ละ สามจุดห้าศูนย์ ตรงนี้ lower high ตรงนี้ครับสำหรับ ที เอฟ จี Price Pattern ยังไม่กลับตัวและยังอยู่ในขาลงเป็นการเด้งจาก oversold เฉยๆนะ
วันนี้ไม่ค่อยมีตัวน่าตื่นเต้นเลย อ่ะ ตัวต่อมาครับ พี เอส พี ครับ
พี เอส พี ตัวนี้เพิ่งเข้านะใช่ไหม
เพิ่งเข้ามาไม่ ไม่นานนี่เองนะ
เออยังไม่นานต้องต้องมาใช้ time frame ชั่วโมงวิเคราะห์แล้วครับ เพราะว่าถ้า time frame day ยังวิเคราะห์ได้ไม่มากนัก แล้วก็ time frame day เป็นงั้นเอาก่อนนะ time frame day เด้งจาก oversold และที่สำคัญนี่ส่งสัญญาณไปเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราเคยบอกตอน ncl นะพอโห อี เอ็ม เอ สิบลงมาแท่งเริ่มใหญ่ขึ้นพอยืดแบบนี้เตรียมเพ่นนะครับ ถ้าไม่เพ่นเจอแท่งนี้ครับ แล้วก็ต่อไปแท่งนะครับวันวันนี้เป็นการเด้งจาก oversold เฉยๆนี่ยังไม่มีอะไรมาก เราไปเช็คย้อนหลังกันนิดนึงครับว่าของตัวนี้ถ้าดูย้อนหลังพี่นิกมีฟลอร์ต่อเนื่องมาสองวันนะ
อือฮึ
หลังจากฟลอร์สองวันเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็ค่อยเด้งครับตัวนี้วันนี้บวก สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ลงฟลอร์มาสองวันมันเป็นการเด้ง oversold เฉยๆถ้าดู time frame ชั่วโมงนะครับ time frame ชั่วโมงประกอบนิดเนื่องจากยังสั้นอยู่ time frame ชั่วโมงยังไม่กลับตัวนะครับเด้งขึ้นมาชน อี เอ็ม เอ สิบ แล้วก็คลอเคลียร์อยู่แถวๆนี้ยังไม่ส่งสัญญาณว่าจะเลือกค่าว่าจะกล้าไป test อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้เทรดอย่างระวังนะตัวนี้นะครับมาใหม่น้องใหม่แรงยังดีนะสามารถที่จะลากลงลึกได้หรือให้รางวัลได้แต่ว่าต้องบอกว่าเขาอยู่ในแนวเทรนขาลงเต็มตัวอยู่นะตอนนี้หลังจากเข้ามายังไม่ไม่เจอสัญญาณอะไรที่จะฟื้นตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนทางผู้บริหารของ พี เอส พี ก็ออกมาบอกว่าก็ ก็ไม่มีอะไร ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย
ครับใช่
<chuckles>
คือที่ช่วงนี้หุ้นที่ ไอ พี โอ เข้ามาทั้งหลายเนี่ย
เป็นอย่างนี้หมด
พานักลงทุนเนาะอยู่ในที่สูงติดดงติดดอยกันเรียบ <laughs> วันนี้ก็มีเข้าใหม่นี่ใช่ไหม
โอ้โฮ เข้าแทบ อาทิตย์เนี้ยเข้าแทบทุกวันนะครับ
แทบทุกวันจริงๆแทบทุกวันนะ
อาอาทิตย์นี้เข้าแทบทุกวัน
เออเดี๋ยวผมขอดูวันนี้ วันนี้คุณคุณก็มีเหมือนเข้าใหม่มานะ
อาทิตย์ที่แล้วมี Windows ก็เถิดเทิงเหมือนกัน
ตัวนี้ก็เข้าใหม่ได้ โอ อาร์ เอ็น วันนี้ใช่ไหม
อา ลองกดดูกราฟก็ได้อาจารย์ แน่
เข้าใหม่เนี่ยวันเดียวเลย
วันเดียว แท่งเบ้อเริ่ม
มาแท่งเดียวเลยพี่เออไม่รู้ต่ำจองไหมไม่ได้ดูข่าวนะ เปิดเปิดไว้สูงเลยนะเปิดไว้นี่เลย <laughs> เปิดไว้ หนึ่งจุดสองเก้า ลงมาปิด หนึ่งจุดศูนย์เก้า เลยนะครับ ถ้าเช็คที่โปรดก็อ้าต่ำจองถึงเกือบฟลอร์เนี่ย
อือฮึ
ยี่สิบหกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ โอ อาร์ เอ็น นะครับคือคือหุ้นที่เข้าใหม่วันนี้เซ็ตเป็นการเด้งเฉยๆนะเด้งเพื่อที่จะลงต่ออยู่แนวโน้มยังไม่ได้จบขาลงเพราะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจตอนนี้ก็ต้องบอกว่าข่าวคราวก็ยังไม่ได้มีอะไรดีมากมายงั้นสำหรับเพื่อนๆตอนนี้ก็เทรดอย่างระมัดระวังใครที่สามารถเรียนรู้เรื่องเทคนิคได้นะครับ cut loss ตามวินัยก่อนตอน
อืม
นะครับ cut loss ตามวินัยเล่นอย่างระวังแล้วก็แน่นอน ควรสำรองเงินสดไว้ตลอดเวลาไว้เป็นไม้สองไม้สามอย่า all in ตอนนี้ มันน้อยตัวมากที่จะ all in ได้ตอนนี้หุ้นน้อยมากครับตอนนี้
<chuckles>
นะความรู้สำคัญนะใครที่ยังไม่มีพื้นฐานก็แนะนำนะครับลงเรียนคอร์สที่พวกเราทำไว้ให้นะครับ คอร์สการเทรดเชิงเทคนิคนะครับการกราฟการอ่านแนวโน้มจากกราฟ
ใช่ครับ ก็เราทำคอร์สราคาค่อนข้างถูกมาให้ทุกคนแล้ว จะขึ้นราคาขึ้นไม่ได้สักที ตลาดไม่ยอมให้ขึ้นเนี่ย
ใช่
คือเพื่อให้นักลงทุนทุกคนหรือหน้าใหม่ๆนะมาเรียนรู้กันได้แบบจะได้เอาตัวรอดกันได้นะครับ ก็โปรโมชั่นอะไรจริงๆก็ไม่ราคาเนี้ยไม่ค่อยอยากจะ
ครับ
ใช้เท่าไหร่เลย เพราะราคาเต็มมันก็ สองหมื่นสี่พัน อะ
พอจะขึ้นเอาเพื่อนๆที่มาสัมมนาในคอร์สวางแผนการเงินส่วนบุคคลที่เราทำกันทุกเดือนนี้ก็บอกผมผมยังไม่รู้เรื่องนี้ขอขอขอราคาเดิมก่อนได้ไหมก็ <laughs> นะครับก็ราคานี้ไปจนกว่าจะเต็มนะ
อืม ครับจำนวนจำกัดเหมือนเดิม
ก็จะเต็ม นะครับ
ครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้ครับ
เพื่อนๆที่เออนะครับแต่เพื่อนๆที่สงสัยสนใจว่าอยากดูแนวโน้มตัวไหนสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวในคลิปจันทร์หน้าเราจะมาวิเคราะห์ให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ